สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้นะคะ จะพามาเฮ็ดผัดหมี่สีชมพูนะคะ พี่น้องจ๋านี่เลยนะคะ เป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งเลยนะคะ เป็นวิธีการเฮ็ดที่แบบง่ายๆบ่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเตรียมไข่ก่อนนะคะ จะเจียวไข่ก่อนค่ะ อันนี้เป็นไข่ไก่นะคะเราจะใส่2ฟองเนาะ เราก็ตีไข่ให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเอาไปเจียวค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่เนยลงไปจักนิดหน่อยค่ะ ผู้ใดบ่มีเนยบ่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่เป็นน้ำมันหรือหยังก็ได้นะคะ บ่ให้ไข่ของเราติดกระทะแค่นั้นเองนะคะ เสร็จแล้วเอาไข่ของเราลงไปเลยค่ะ เราจะเจียว2เทื่อนะคะ นี่ค่ะ เราก็เตรียมไข่ไว้ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงมือผัดแล้วก็เฮ็ดน้ำผัดกันค่ะ เปิดไฟแล้วก็ตั้งกระทะเลยนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ผู้ใดจะใส่เป็นเนยเพิ่มความหอมก็ได้นะคะ น้ำมันหมูน้ำมันพืชได้ทั้งนั้นนะคะ เสร็จแล้วรอให้กระทะร้อนหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอากระเทียมลงมาเจียวนะคะ เราจะเจียวให้กระเทียมเหลืองหอมนะคะ เจียวให้กระเทียมเหลืองหอมเพราะว่าจะเพิ่ม กลิ่นหอมนะคะให้กับผัดหมี่สีชมพูของเรานะคะ ผัดหมี่สีชมพูเป็นผัดหมี่แบบว่าวัยเด็กเนาะย้อนวัยค่ะพี่น้องจ๋า คิดถึงเมืองไทยบ้านเฮาเนาะ อยู่เมืองไทยก็บ่เคยเฮ็ดกินดอกค่ะมาเฮ็ดกินก็ตอนมาอยู่เมืองนอกนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า กะว่าหอมสีเหลืองประมาณนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาหอมแขก หรือหอมแดงนะคะ ลงมา เอามาเจียวให้เขามีกลิ่นหอมจักหน่อยนะคะ ผู้ใดบ่มีบ่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่แค่กระเทียม ก็ได้นะคะหรือว่าเรามีแต่หอมแดงหรือหอมแขกเราก็ใส่แต่หอมแดงหรือหอมแขกก็ได้นะคะ หลังจากรู้สึกว่าเขามีกลิ่นหอมอย่างดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปก่อนนะคะ
I think this is good too, Mama.
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ
Mom,
เพราะว่าป้องกันข้าวใหม่นะคะก็เลยเติมน้ำลงไปก่อนค่ะก่อนที่เขาจะปรุงรสนะคะ เขาจะใส่เกลือลงไปจักหน่อยนะคะอันนี้เป็นเกลือสีชมพูนะคะเป็นเกลือที่ได้มาจากธรรมชาติได้มาจากภูเขานะคะเป็นเกลือแร่อย่างประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะอันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะเป็นน้ำตาลอ้อยเขาจะบ่ค่อยหวานนะคะน้ำตาลนี่นะคะ ที่สำคัญ เขามีกลิ่นหอมนะคะ ก็เลยมักใส่น้ำตาลน้ำอ้อยนี่นะคะเสร็จแล้วนะคะอันนี้เป็นมะขามเปียกนะคะตามด้วยมะขามเปียกหน่อยนึงเขาจะบ่ใส่หลายเพราะว่ามะขามเปียกอันเนี้ย เขาเปรี้ยวมากนะคะเขาบ่ใส่หลายเนาะ เสร็จแล้วพี่น้องจ๋าเขาจะเติมกะทินะคะ เขาจะเติมหัวกะทิเพื่อเพิ่มความนัวแล้วก็เพื่อเพิ่มความเงามันให้เส้นหมี่ของเรานะคะ อันนี้ผู้ใดบ่มีก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะคะ
Ma, leg one eat, leg one eat. Mama, I want to
พอเขาได้ประมาณนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะใส่ซอสสีชมพูลงไปนะคะ ซอสสีชมพูเขาก็คือได้มาจากซอสเย็นตาโฟตัวนี้นะคะที่เขาใส่เฮ็ดเย็นตาโฟในมื้อนั้นเนาะเขาก็สามารถเอามาเฮ็ดเป็นผัดหมี่สีชมพูได้คือกันนะคะ เขาก็จะเอามา2ช้อนโต๊ะประมาณนี้เขาก็จะบี้บี้บี้เขาประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเขาจะเติมลงไปในนี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเนาะ ช่วงนี้คือเขาเบาไฟก่อนนะคะปรุงรสคือเขาเบาไฟนะคะพี่น้องจ๋า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเร่งไฟขึ้นมาได้เลยค่ะ ในระหว่างนี้นะคะเราก็สามารถชิมรสได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ มักหวานมักเค็มมักเปรี้ยวประมาณไหนเติมเอาตามใจชอบเลยค่ะ แต่หลักๆเครื่องปรุงของเราก็คือใส่ทุกอย่างประมาณตามที่เห็นนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเติมน้ำลงไปอีกจักหน่อยค่ะ กะเอานะคะ ปริมาณน้ำที่เติมนะคะกะให้พอประมาณกับเส้นหมี่ของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่า น้ำตาลของเราจะละลายดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเส้นหมี่ลงไปนะคะคิดว่าน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหมี่ของเราลงไปผัดเลยค่ะ อันนี้เป็นเส้นหมี่นะคะ ที่เราแช่น้ำไว้เนาะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดให้เขาเข้ากันนะคะ ชงๆประมาณนี้เนาะ ชงๆนะคะ ระวังอย่าให้เส้นหมี่เขาเละนะคะพี่น้องจ๋าผัดไปจนกว่าน้ำของเขาจะแห้งเส้นหมี่ของเขาจะสุกนะคะ นี่นะคะกะว่าเขาแห้งเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเขาเติมผักลงไปค่ะ อันนี้เป็นกะหล่ำนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นต้นอ่อนของถั่วนะคะ แล้วก็มีขึ้นฉ่ายนะคะ หรือผักแป้นเนาะ ผู้ใดมีผักหยังก็ใส่ลงไปได้ค่ะ หรือแล้วแต่มักเลยนะคะ อันนี้เราก็ดัดแปลงเอาตามสิ่งที่เรามีเนาะ คนคนคนชงชงชง เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ไข่ของเราลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋าผัดหมี่สีชมพูของเรานะคะ ผู้ใดจะปรุงรสด้วยบีบบักนาวใส่นะคะ ก็ได้เนาะ สีสันสวยงามเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะกินคู่กับนี่เลย มีน้ำตาลนะคะ มีพริกป่นแล้วก็มีถั่วป่นเนาะสำหรับผู้ใดมักปรุงนะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมรสชาติได้ตามนี้เลยเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ